สวัสดีค่ะ พามาชมนะคะบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่นะคะเราจะไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของนะคะ Family Mart นะคะ Family Mart นะคะไปซื้อของ ค่ะเดินไปนะคะไปถึงตรงนั้นก็โอเคเนาะ นี่ก็มีรถต้องดูรถด้วยนะคะ รถมันเยอะด้วยค่ะ รถมันเยอะนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะรถเยอะ ตอนเช้านี่ยังไม่เยอะนะคะเดี๋ยวสักพักสิคะมันจะเยอะนั่นมีร้านขายกับข้าวนะคะ ขายกับข้าวนะคะ เราก็เดินดูรถด้วยนะคะถ้าไม่มีเสียง ก็หมายถึงว่าเราดูรถอยู่นะคะ ค่ะ กว่าจะถึงนะคะ นี่นะคะเราก็จะต้องเดินไปนะคะ ไปซื้อของ ไปซื้อของ ค่ะนี่ฝนนะคะท้องฟ้านะคะยังมืดมัวเลยนะคะ ยังมืดมัวเลย ค่ะ ก็พระท่านวันนี้เป็นวันพระเป็นวันแม่เป็นวันแม่นะคะแล้วก็ตรงกับวันพระนะคะ เป็นวันพระไปด้วยนะคะเขาก็จะใส่บาตรกันนะคะ นี่นะคะแล้วก็พาดูธรรมชาติข้างนอกนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ พาดูต้นไม้มั่งนะคะ ถ้าประมาณ8 โมงนี่ค่ะ รถมันก็จะติด รถจะเยอะ ค่ะรถจะเยอะมากนะคะ เราก็ให้ชมต้นไม้ตรงนี้นะครับ ตอนที่มันจะไปถึงร้านนะคะ ไปถึงร้านนะคะ ไปถึงร้านนะคะ ก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ นี่แหละค่ะใส่บาตรทุกวันนะคะแล้วเผอิญว่าเราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะแต่ต้องดูรถ ค่ะ เราต้องดูรถด้วยนะคะ เดินไปก็ดูรถไปด้วย ค่ะ ในร้านขายกับข้าวคนก็ซื้อขาย ซื้อของใส่บาตรนะคะ อันนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ มีดอกไม้สวยเนาะ ดอกไม้สวยค่ะ ค่ะใกล้ถึงแล้วจ้าใกล้ถึงแล้วเราก็เดินว่าเราใช้กี่นาทีถึง Family Mart นะคะ กี่นาทีในการที่เราเข้าไปซื้อของนะคะ พอถึงตรงนั้นปุ๊บนะคะ เราก็จะ หยุดนะคะ เพราะเราไม่กล้าเข้าไปถ่ายค่ะ เดี๋ยวไม่ได้รับอนุญาตนะคะ แต่ก็คงจะแอบถ่ายนี่เป็นตามซอยนะคะ วันนี้ก็คงเป็นวันหยุดนู่นแต่ละซอยวันนี้เป็นวันพระด้วยเป็นวันแม่ วันแม่ของเราก็มีทุกวันนะคะ ค่ะมีทุกวันนะคะ เหนื่อยมากพักมากเนาะ ก็นี่แหละค่ะแล้วก็จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันนะคะ ค่ะ เข้าไปซื้อของพามาชมบรรยากาศข้างนอก นะคะ ต้นไม้ก็ขึ้นเยอะ ค่ะ ค่ะมาจบลงไอ้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า จะเดินเราจะเข้าไปซื้อของนะคะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ ชมต้นไม้แล้วกันเนาะ มาชมต้น ใบไม้ใบหญ้านะคะ ใบไม้ใบหญ้า